มานะครับก็กราบสวัสดีนะฮะท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมนะครับ วันนี้ก็เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านมาชมนะครับ ผงชานมนะครับผมนะฮะ ก่อนอื่นก็ ฝาก กดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามให้ด้วยนะครับผมนะครับผม นะฮะ เดี๋ยวจะพามาชมนะครับผงชานมไข่มุกนะครับ ว่ามีรสชาติอะไรแบบไหนบ้างนะครับผมนะฮะ เผื่อมีรสชาติแปลกๆนะที่พี่ๆอาจจะ ยังไม่เคยเห็นหรือว่า ยังไม่เคยใช้นะครับผมนะฮะ เราจะมาเริ่มกันตั้งแต่ชั้นแรกกันเลย อันแรกนะครับ คาปูชิโน่นะครับผมนะฮะ เป็นผงของ อี้เหวินนะครับ นี่ครับข้างหลัง ก็จะมีวิธีการชงนะครับ นี่ครับวิธีการชง นะครับ ก็จะมีคาปูชิโน่นะครับผม มีลาเต้นะฮะ มอคค่า แล้วก็เอสเปรสโซ่นะครับ แล้วก็ตัวสินค้าขายดีนะครับก็จะเป็น แคนตาลูปนะครับผม นะฮะมีแคน มีเผือกนะครับเผือกก็ขายดีนะครับ เผือกตัวขายดีนะครับลูกค้าใช้เยอะมากเลยนะครับที่ร้าน เผือกนะครับผม นมสดนะครับพวกนี้นะฮะ กับนมสดเป็นพวกนี้จะเป็นถุงขนาด120 กรัมนะครับ120 กรัมนะครับ มีชาเย็น นะฮะ อันนี้เป็นแบบสำหรับชงได้เลยนะครับไม่ต้องไปกรองไม่ต้องไปต้มนะครับ คือตักชงได้เลยนะครับแบบสำเร็จ นมเย็นนะครับมีนมเย็น ชาเขียวนม นะฮะ ชาเขียวนม แล้วก็ มะพร้าวนะครับผมนะฮะบางคนก็ไปผสม กับน้ำมะพร้าวนะครับนะฮะแล้วแต่สูตร มีกล้วยหอมนะครับ กล้วยหอม ใช้เยอะครับขายดี นี่ใบเตยนะครับ ลิ้นจี่ ทุเรียนนะครับผม ทุเรียน โยเกิร์ตครับ มะนาวนะฮะ ผงมะนาวสตรอเบอรี่นะฮะสตรอ แล้วก็ข้าวโพดนะครับ ข้าวโพด แตงโมนะครับ แตงโม แล้วก็วานิลา นะครับ บลูเบอร์รี่นะครับ สับปะรดนะครับผม นะฮะ แล้วก็ โกโก้นมนะครับโกโก้ตัวขายดีนะครับ ลูกค้าใช้เยอะมากนะครับ โกโก้นมโกโก้ชิพนะครับอันนี้ก็จะมีเม็ดชิพข้างใน นะเนี่ยเป็นเม็ดๆข้างในนะครับผมนะครับ แล้วก็ ช็อกโกแลตนะครับผงช็อกโกแลตนะครับ ผงช็อกโกแลต ชานมหอมนะครับ ตัวนี้เป็นชานมหอมนะครับมันจะไม่เหมือนกับชาเย็นตัวนั้นนะครับ แล้วก็ นมสดน้ำผึ้งนะครับ ตัวนี้ขายดีหอมนะครับหอมน้ำผึ้งนะครับผมชอบกินมากตัวนี้ นะฮะ ต้องลองต้องลอง แล้วก็มีเป็น ตัวนี้เป็นชาเขียวญี่ปุ่นนะครับผม200กรัมนะครับ ขนาด200กรัมชาเขียวญี่ปุ่น ชามะนาวครับ200กรัมเหมือนกันนะครับ ชามะนาวนะครับ เป็นผงสำเร็จชงได้เลยนะครับผมนะฮะ แล้วก็จะมีผงขนาด450กรัมนะครับ คาปูชิโน่นะครับเป็นถุงใหญ่นะครับ นะฮะคาปูชิโน่นะครับถุงใหญ่ แล้วก็มีเผือกนะครับเผือก พวกเผือกแคนพวกนี้ตัวขายดีเลยนะครับผมคนใช้เยอะมากครับ เป็นผงแบรนด์อี้เหวินนะครับผมอี้เหวินชานมไข่มุกนี่นะฮะ แคนตาลูปนะครับ ชาเย็นนะฮะชาเย็น ท่านไหนชอบกินชาเย็นก็ สั่งซื้อได้นะครับผมนะฮะ แล้วก็มีชาเขียวญี่ปุ่นนะครับ นี่ชาเขียวญี่ปุ่นถุงใหญ่ นะฮะ หอมเข้มข้นหอมกลุ่น นะครับ นมสดนะครับ นมสดไข่มุกนะครับ แล้วก็มีชาเขียวนมนะฮะถุงใหญ่ นะครับผม นมเย็นนะครับ นมเย็น นมเย็นแล้วก็มีสตรอเบอรี่นะครับสตรอเบอรี่ถุงใหญ่อันนี้เป็นขนาด450กรัมนะครับสตรอเบอรี่นะครับผม แล้วก็มีกล้วยครับกล้วย ถุงใหญ่ นะครับ ก็จะมีช็อกโกแลตนะครับ ช็อกโกแลต เอาไปชงได้ทำขนมได้นะครับ โกโก้นมนะครับโกโก้นมถุงใหญ่ โกโก้นมนะครับ แล้วก็ โกโก้ชิปนะครับตัวนี้ก็จะมีเม็ดชิปข้างในนะครับเหมือนกับตัวเล็กฝั่งนั้นนะฮะที่ ผมได้บอกไปนะครับผมนะฮะ แล้วก็จะเป็นนมสดน้ำผึ้งนะครับ นะฮะสินค้าขายดีนะครับ นี่ครับมันก็จะเป็นผงชานมนะครับทั้งหมดนะครับ กี่รสเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้นับด้วยนะครับผมนะฮะ ก็มีพี่ๆท่านใดเผื่อแบบสนใจนะครับ ที่เปิดร้านขายน้ำอยู่หรือว่ากำลังจะเปิดนะครับก็ ทักมาสอบถามได้นะครับเข้าไปในที่เพจ ร้านนะครับอี้เหวินปราสาทนะครับ เข้าไปในเพจ Facebook นะครับ Facebook นะแล้วพิมพ์ว่าอี้เหวินปราสาทเลยนะครับผมนะฮะ เราก็จะมีแอดมินคอยตอบนะครับ เข้าไป สอบถามพูดคุยได้นะครับว่าต้องการแบบไหนแบบไหนนะครับ จริงๆสินค้ามีอีก หลายอย่างมากมายเลยนะครับผมนะครับ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจ แบบไหนอาจจะเป็นแก้วพลาสติกหรือยังไงก็ลองทักเข้ามาสอบถามดูได้นะครับผมนะครับ นะฮะโอเคนะครับ ก็สำหรับผงชานมไข่มุกวันนี้นะครับผมนะครับ กี่รสชาติผมก็ไม่ได้นับนะครับเมื่อกี้ <laughs> นะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์นะครับกดแชร์กดติดตามกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับนะฮะเจอกันใหม่ คลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ